สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ดขอนำเสนอโครงสร้างรหัสในระบบงบประมาณ ในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับรหัสแหล่งของเงิน ซึ่งรหัสแหล่งของเงินเงินในงบประมาณนั้นมีจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดหลักด้วยกัน โดยหลักที่หนึ่งถึงสอง สองหลักท้ายของปีงบประมาณ พศ หลักที่สามหมายถึงแหล่งของเงิน โดยหนึ่งหมายถึงเงินในงบประมาณ หลักที่สี่หมายถึงประเภทงบ ศูนย์หมายถึงงบกลาง หนึ่งหมายถึงงบส่วนราชการ หลักที่ห้าถึงเจ็ดหมายถึงงบหรือหมวดงบประมาณ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หมายถึงงบบุคลากร สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หมายถึงงบดำเนินงาน สามหนึ่งศูนย์ หมายถึงงบลงทุนครุภัณฑ์ สามสองศูนย์ หมายถึงงบที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง สี่หนึ่งศูนย์ หมายถึงเงินอุดหนุนทั่วไป สี่สองศูนย์ หมายถึงเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ห้าศูนย์ศูนย์ หมายถึงงบรายจ่ายอื่น ตัวอย่างรหัสแหล่งของเงินงบประมาณส่วนราชการของงบบุคลากร หกห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หมายถึง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นเงินในงบประมาณ และเป็นงบส่วนราชการ ซึ่งอยู่ในหมวดงบบุคลากร ตัวอย่างรหัสแหล่งของเงินงบประมาณส่วนราชการ งบรายจ่ายอื่น เช่น หกห้าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ หมายถึงปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงินในงบประมาณ และเป็นงบส่วนราชการ โดยอยู่ในหมวดงบรายจ่ายอื่น ตัวอย่างรหัสแหล่งของเงินงบกลางงบบุคลากร เช่น หกห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ หมายถึงปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงินในงบประมาณ และเป็นงบกลาง อยู่ในหมวดของงบบุคลากร ตัวอย่างรหัสแหล่งของเงินงบกลางงบรายจ่ายอื่น เช่น หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หมายถึงปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงินในงบประมาณ และเป็นงบกลางในหมวดของงบรายจ่ายอื่น การกำหนดรหัสแหล่งของเงินเงินในงบประมาณ โดยแบ่งเป็นแหล่งของเงินของงบกลาง และแหล่งของเงินของงบส่วนราชการ โดยสังเกตที่หลักที่สามและสี่ งบกลางจะขึ้นต้นด้วย หนึ่งศูนย์ ส่วนเงินในงบประมาณของงบส่วนราชการ หลักที่สามและสี่ จะขึ้นต้นด้วย หนึ่งหนึ่ง นี่ก็คือข้อสังเกตของแหล่งของเงิน รหัสแหล่งของเงินเงินกู้ มีทั้งหมด เจ็ด หลัก หลักที่ หนึ่งถึงสอง หมายถึง สอง หลักท้ายของปีงบประมาณ พศ หลักที่ สาม หมายถึงแหล่งของเงิน หมายเลข สี่ หมายถึงเงินกู้ หลักที่ สี่ หมายถึงประเภทงบ เลข หนึ่ง หมายถึงเงินกู้ในประเทศ เลข สาม หมายถึงเงินกู้ต่างประเทศ และในหลักที่ ห้าถึงเจ็ด หมายถึงงบหรือหมวดงบประมาณ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หมายถึงงบบุคลากร สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หมายถึงงบดำเนินงาน สามหนึ่งศูนย์ หมายถึงงบลงทุนครุภัณฑ์ สามสองศูนย์ หมายถึงงบที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง สี่หนึ่งศูนย์ หมายถึงเงินอุดหนุนทั่วไป สี่สองศูนย์ หมายถึงเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ห้าศูนย์ศูนย์ หมายถึงงบรายจ่ายอื่น ตัวอย่างงบประมาณเงินกู้งบบุคลากร เช่น หกห้าสี่หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ หมายถึงปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงินกู้ในประเทศ และอยู่ในหมวดงบลงทุนครุภัณฑ์ ตัวอย่างงบประมาณเงินกู้งบรายจ่ายอื่น เช่น หกห้าสี่สามสามสองศูนย์ หมายถึงปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงินกู้ต่างประเทศ และเป็นหมวด งบที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง ตัวอย่างรหัสแหล่งของเงินเงินนอกงบประมาณที่ฝากคลัง หกห้าสองหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ หมายถึงปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นเงินนอกงบประมาณฝากคลัง และตัวอย่างรหัสแหล่งของเงินเงินนอกงบประมาณที่ฝากธนาคารพาณิชย์ หกห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หมายถึงปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นเงินนอกงบประมาณเงินฝากธนาคารพาณิชย์ กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ติดต่อสอบถาม ศูนย์สี่สาม ห้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปดหก